ถามเพิ่มพี่ใหญ่ปกติผมจะได้ยินอ่าซูเปอร์คาร์เวลาเขาเฉี่ยวชนอะไรเงี้ยเวลาเคลมมันจะเสียประวัติถูกไหมพี่
อ่าเบื้องต้นนะครับถ้าเกิดสมมติว่าเวลาเฉี่ยวชนเคลมเนี่ยครับจะต้องโดนค่า
อ่าครับ
reduct
ครับ
สองแสนบาท
ครับ
ซึ่ง บอกกันเลยครับว่าบางครั้งความเสียหายเราไม่ถึง สองแสน
อ่าครับพี่
เราสามารถซ่อมเองได้แล้วก็ไม่มีประวัติที่ประกันด้วย
อ๋อคือคันนี้ชนมาก็ไม่มีประวัติถูกไหมพี่
ใช่ครับใช่หลายคนนะครับเคยถามว่าทำไมบางคันค่าซ่อมแพงกว่า
อ่าครับ
ค่ารถมือสอง
ครับ
ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งครับการซ่อมอะครับเราซื้อเป็นชิ้น
ครับ
พอเราซื้อเป็นชิ้นปุ๊บอะไหล่แต่ละชิ้นเนี่ยครับมันมีราคาของมัน
อ่าครับพี่
อย่างเช่นประกันบางเจ้านะครับเอะอะไรก็เหมาเหมาเหมา
ครับ
บอกเลยครับอู่ประกันนะครับบางอู่นะครับบอกว่าเหมาได้ในราคานี้แต่ถามว่าคุณซื้อราคาอะไรยังไงก็ตอบไม่ได้
ครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม Ball vck นะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราพาไปดูเจ้า Ferrari สองเก้าหก GTB นั้นเพื่อนนะนี่เลย คันนี้ก็มาอยู่กันที่ วี สิบ นะทุกคนนี่มาดู คันนี้บอกเลยว่าสะกิดหน้ามันนิดนึงนะเนี่ยให้ดูความเสียหายเนี่ย กันชนหน้าแตกนะแล้วที่สำคัญทุกคนให้ดู ดูเหมือนจะเบานะแต่ไม่เบานะเนี่ยเห็นไหมตะแกรงรังผึ้งตรงนี้ก็แตกนะแล้วที่สำคัญคือมันแตกไปถึงข้างในเลยทุกคนนะโอ้โห เอาเรื่องนะคันนี้ยังรถใหม่อยู่เลยสองเก้าหก จี ที บี นั่นเพื่อน เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเรามาติดตามนะว่าคันนี้ค่าซ่อมเบ็ดเสร็จประมาณเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูออปชั่นด้วยนะว่าคันนี้ เจ้าสองเก้าหก จี ที บี คันนี้มีสเปคและออปชั่นอะไรบ้างใครชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอนี้เลยครับผมไป
สนับสนุนโดย เอ เอ็น พี Performance รับโมดิฟายเครื่องเกียร์รถยุโรปทุกรุ่น คัสตอมจูนบาย เล็บเอ็กจูนนิ่ง มาที่นี่จบในที่เดียว ทั้งแต่งและจูน
ไปครับทุกคนไปรับชม Ferrari สองเก้าหก กันเลยครับผมไปหาทางพี่ใหญ่เลยพี่ใหญ่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้มาชม Ferrari ตัวล่าสุดถูกไหมพี่
ใช่ครับใช่คันนี้เป็น
อ่า
ถ้าจะบอกเลยก็คือว่าเป็น Plug-in Hybrid รุ่นแรกของ Ferrari ครับ
อ่าครับผมคันนี้มาทำอะไรอ่ะพี่ใหญ่
คันนี้ก็เกิดเหตุวิ่งชนหมาครับ
อ่าฮะ
แล้วก็บอกก็เลยครับ มีความเสียหายดูเหมือนจะไม่เยอะแต่ลื้อมาค่อนข้างเยอะครับ
อ่าครับผม อ่าครับผมเดี๋ยวดูนิดนึงพี่ว่าคันนี้มันชนมาหนักหรือเปล่า
อ่ะเริ่มจากเบื้องต้นนะครับก็โดนหน้าตะแกรงนะครับ
อ่าครับ
แต่ว่าโดนถึงรังผึ้งแอร์ครับ
ครับ
แล้วในกันชนนะครับมีความเสียหายค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ
นี่นะครับช่องแตกหมดนะครับข้างใน
ครับ
นี่นะครับ
อ่าทุกคนเรามาดูใกล้ๆนี่ เอาจริงดูเหมือนไม่หนักนะพี่ใช่ปะ
ใช่ครับดูเหมือนไม่หนักแต่งานละเอียดครับ
ครับเนี่ยทุกคนตะแกรงแตกนะหนึ่งจุดแล้วนะแล้วก็กันชนด้านหน้า
รังผึ้ง ใช่ครับรังผึ้งแอร์ครับ
ครับแตกหมดเลยนะทุกคนนะ
นี่ครับ
แล้วมันลามเข้าไปถึงข้างในเลยนะเนี่ย
ใช่ครับเกิดเหตุจากน้องหมานะครับ
อ่าครับแต่ไฟไม่เป็นเนาะ
ไฟไม่เป็นไรครับ
ไฟไม่แตกโอ้โหโชคดีมากทุกคนนะ นี่ทุกคนอันนี้จะเป็นเจ้า Ferrari สองเก้าหก ตัว จี ที บี ถูกป่ะพี่คันนี้
ใช่ครับใช่
ตัว จี ที บี คันนี้ถ้าเกิดออกห้างประมาณเท่าไหร่นะพี่
ประมาณสามสิบครับ
ประมาณสามสิบนะเพื่อนนะอันนี้
หลังจากกดออปชั่นแล้วประมาณสามสิบครับ
อ่าครับถามเพิ่มพี่ใหญ่ปกติผมจะได้ยินอ่าซูเปอร์คาร์เวลาเขาเฉี่ยวชนอะไรเงี้ยเวลาเคลมมันจะเสียประวัติถูกป่ะพี่
อ่าเบื้องต้นนะครับถ้าเกิดสมมติว่าเวลาเฉี่ยวชนเคลมเนี่ยครับจะต้องโดนค่า
อ่าครับ
reduct
ครับ
สองแสนบาท
ครับ
ซึ่ง บอกกันเลยครับว่าบางครั้งความเสียหายเราไม่ถึง สองแสนเราสามารถซ่อมเองได้แล้วก็ไม่มีประวัติที่ประกันด้วย
อ่าครับพี่ อ๋อคือคันนี้ชนมาก็ไม่มีประวัติถูกไหมพี่
ใช่ครับใช่
อ๋อโอเคครับผมและอย่างคันนี้มันหาอะไรยากไหมพี่ในการซ่อม
ก็ไม่ยากครับเพราะว่าเราสั่งเบิกเข้ามาเองครับ
อ่าครับผมแล้วถามเพิ่มพี่เดี๋ยวก็ต้องมีคนถามว่าเอ้ยทำไมเฟอร์รารี่ป้ายแดงแบบเนี้ยเขาไม่ไปเข้าตัวคาเวลิโน่อ่ะพี่
อันดับแรกเรื่องของเวลานะครับเนื่องจากมีศูนย์โชว์รูมซุปเปอร์คาร์บางบางแห่งนะครับ
อ่าครับ ครับ
การ service รอเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใช้เวลาประมาณแค่รอ service ประมาณสองเดือนครับ
อ่าครับผม
นัดคิว service แล้วก็ถ้าเกิดรถชนเกิดอุบัติเหตุแค่ทำสีนะครับรอคิวประมาณสามเดือนนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งศูนย์เจ้านั้นก็บอกเลยครับรถค่อนข้างเยอะครับ
อ่าครับผม
อันนี้ก็บอกกันเลยครับอย่างเคสนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลากระชับที่สุดครับ
อ่าครับ
นั่นแหละครับ
อ่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูสเปคคันนี้นิดนึงนะว่าจะมีสเปคอะไรบ้างคันนี้เป็นสี Rosso Scuderia นะเพื่อนนะมันจะเป็นสีแดงออกส้มๆนะครับทุกคน
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็อย่างด้านหน้าก็จะเป็นพวกเซ็นเซอร์รอบคันนั้นเพื่อนนะแล้วก็จะเป็นกล้องรอบคันอะไรอย่างงี้ก็คือจะเป็นออปชั่นหมดเลยเดี๋ยวพาไปดูแต่ละจุดอย่างด้านข้างมีออปชั่นอะไรบ้างพี่ใหญ่
ออปชั่นก็คันนี้เป็นออปชั่นสองแถวนะครับก็ค่อนข้างเต็มนะครับเดี๋ยวพี่ใหญ่เปิดให้ดูครับ
อ่าครับ อ่าได้พี่
ว่าประมาณไหนนะครับนี่นะครับ
อ่าทุกคนเรามาดูออปชั่น
ค่อนข้างเต็มนะครับ
อ่าคันนี้ออปชั่นสอง
มี front lip ทุกอย่างครบนะครับ
แถวนะ อ่าครับผม
นี่นะครับ
อ่าแล้วพอเปิดฝากระโปรงมาเพื่อนจะเห็นเลยว่าเป็นคาร์บอนนะทุกคนแต่ว่าไม่ได้เป็นคาร์บอนถึงตรงกลางนะตรงนี้ก็ยังแบบเป็น Alcantara เป็นผ้าอยู่นะเพื่อนนะเออประมาณนี้เดี๋ยวผมพาไล่ดูก่อนเพื่อนว่าคันนี้มีออปชั่นอะไรบ้าง ก็จะมีล้อชุดหนึ่งนะเบรกเป็นเซรามิกนะคาลิเปอร์เหลืองอันนี้ก็ออปชั่นถูกป่ะพี่ใหญ่
ใช่ครับใช่
อ่าคาลิเปอร์นี่ต้องจิ้มออปชั่นนะเพื่อนนะแล้วก็เป็น lifting ถูกไหมพี่
ใช่ครับคันนี้เป็นลิฟต์ครับมีลิฟต์จากโรงงานมากดลิฟต์มา
อ่าครับแต่ว่าคันนี้ยังไม่ได้จิ้มออปชั่นที่เป็น Assetto นะพี่เนาะ
ยังครับยัง
อ่าครับผมโอเคแล้วก็จะมีชิลโลโก้เฟอร์รารี่อันนี้ออปชั่นนั้นเพื่อนเนี่ย
ใครบอกว่าโลโก้เนี่ยไม่เสียตังค์เสียเงินนะครับ
อ่า เป็นแสนนั้นเพื่อนนะ
ใช่ครับใช่
โลโก้นี้เป็นแสนนะเนี่ยแต่ว่าพวกสเกิร์ตอะไรต่างๆคือไม่ได้เป็นแบบคาร์บอนนั้นเพื่อนนะเพราะ
ไม่ครับไม่
เพราะว่าคันนี้จะเป็นแบบอ่าเหมือนคล้ายๆของเดิมติดรถเลยนะเพื่อนนะเป็นสีดำด้านๆนั้นเพื่อนเนาะประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูอย่างด้านท้ายนิดนึงพี่ใหญ่
ใช่ครับ
อย่างคันนี้ก็คือมีแค่ชนด้านหน้าอย่างเดียวเลยถูกป่ะพี่
ใช่ครับใช่อย่าอย่าเรียกว่าชนเลยดีกว่าเรียกว่าเฉี่ยวดีกว่าครับ
อ๋อเฉียวใช่ไหมพี่
แต่สาเหตุที่เข้ามาเนี่ยครับบอกเลยว่ารอคิวของศูนย์ซุปเปอร์คาร์
อ่าครับ
ก็อย่างที่บอกครับว่าบางทีศูนย์คิวค่อนข้างเยอะ
อ่าครับ
ซึ่งศูนย์ซุปเปอร์คาร์แต่ละเจ้าเนี่ยครับก็จะมีอู่สีของตัวเองแต่ทีนี้ด้วยความที่คนไทยมีซุปเปอร์คาร์เยอะเลยทำให้คิวยาวครับ
ครับ ครับ อ๋อโอเคโอเคอ่ะทุกคนเรามาไล่ด้านท้ายนิดนึงนะอย่างด้านท้าย diffuser เดิมนะเพื่อนนะไม่ได้แบบกดที่เป็นคาร์บอนต่างๆเลยนะ diff เดิมเป็นดำด้านนะแล้วก็จะเป็นเซ็นเซอร์มีกล้องถอยนะเพื่อนนะปลายท่อเดิมนะเพื่อนนะเนี่ยเป็นสีเดิมนะเนี่ยแล้วก็สามารถจิ้มได้นะเพื่อนนะจะเป็นไทเทเนียมก็ได้หรือว่าจะเป็นสีดำก็ได้ก็แล้วแต่นะครับอ่ะเดี๋ยวเราดูเครื่องนิดนึงพี่ใหญ่ มาเพื่อน มา นี่เพื่อนเป็นไง เครื่องไฮบริดถูกไหมพี่
ใช่ครับใช่เป็นรุ่นแรกครับ
สามพันวี หก เนาะ
ใช่ครับ
อ่า ประมาณ แปดร้อย กว่าม้าถูกไหมพี่
แปดร้อยกว่าแรงม้าใช่ครับ
แปดร้อย กว่านะ นี่ ออปชันก็จะเป็นพวกตรงนี้ทุกคนที่เป็นคาร์บอน อันนี้จิ้มออปชันหมดเลยนะนี่
ใช่ครับ
อันนี้ผมถามเพิ่มได้ไหมพี่ใหญ่ก็มี สี่แปดแปด เนาะ
ใช่ครับเป็น Spyder ครับ
เคยขับคันนี้มาก่อนป่ะพี่
ไม่ครับไม่
อยากรู้ต่างกันยังไงพี่
ในความรู้สึกของพี่คือรถไฟฟ้าครับพี่พี่ไม่ปลื้มอยู่แล้วที่เป็นไฮบริด
อ่า อ่าครับผม
เพราะว่าพี่ซ่อมรถไฮบริดค่อนข้างเยอะ
อ่าครับ
พี่มีความรู้สึกว่าพี่ชอบเครื่องสันดาป ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากกว่า
อ๋อ ครับผม
เพราะว่าแบตเตอรี่ก็เหมือนถ่านนะครับ
อ่าครับ
แล้วซุปเปอร์คาร์เนี่ยเป็นรถที่เราเก็บแล้วเราชอบ
ครับ
ถ้าเกิดเราต้องเปลี่ยนถ่านไปเรื่อยๆเปลี่ยนถ่านครั้งละล้านสองล้านเราก็ทำใจไม่ได้
ครับ ก็ไม่ไหวเนาะ ใช่ก็ไม่ไหว
แล้วก็ ถ่านที่เราใช้ก้อนนี้
อ่าครับ
จะวิ่งได้อยู่ประมาณไม่เกินห้าสิบกิโล
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดสมมติว่าจะใช้เป็นคำว่ารถไฟฟ้าเนี่ยคือไฟฟ้าเต็มร้อย
อ่าครับพี่
แล้วก็ใช้ให้มันเต็มที่ไปเลย
อืม คือ คือพี่ใหญ่จะไม่ชอบรถที่มันครึ่งครึ่งกลางถูกไหมพี่
ใช่ครับเพราะว่าระบบของเขาอะครับมันไม่ได้ถูกทำมาเพื่อที่จะเป็นไฟฟ้าส่วนหนึ่งหรือเป็นสันดาปส่วนหนึ่ง
ครับ อ่าครับ อ่าครับผม อืม
ชอบที่มันเต็มร้อยครับ
ครับ แล้วผมถามเพิ่มนะพี่ ตัวซูเปอร์คาร์ที่มันเป็นระบบไฮบริดเนี่ยพี่ มันจะมีปัญหาไหมในอนาคต อยากรู้
ถ่านมีวันหมดไหมครับ
มีพี่
อ่านั่นแหละครับคำตอบ
อืม แล้วมันซ่อมแพงไหมพี่ ถ้าเกิดเป็นตัวตระกูลไฮบริดเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนใช่ไหมพี่
ก็เปลี่ยนครับ ก็ระบบไฮบริดก็มีอินเวอร์เตอร์มีระบบต่างๆซึ่งบอกเลยครับระบบพวกนี้เนี่ยย่อมมีการเสื่อมไม่เหมือนระบบเครื่องยนต์สันดาป
อ่าครับ
เลยทำให้นักนักเล่นรถหลายๆคนนะครับนิยมใช้เครื่องสันดาปล้วนอย่างเดียว
ครับ อ๋อ โอเค แค่รถธรรมดาเพื่อนๆเปลี่ยนตัวแบตเตอรี่ไฮบริดอะก็บ่นว่าแพงแล้วถูกไหมพี่
ใช่ครับก็อย่างที่บอกครับว่าทุกอย่างก็อยู่ที่ราคาแต่อย่างที่บอกเลยว่าสังเกตง่ายๆครับ
อ่า อ่าครับผม
Porsche Cayenne
อ่า
เก้าห้าแปดจุดหนึ่งณวันที่ออกตอนแรกคือแปดล้านบาท
ครับ ครับ
วันนี้เราพบได้ในราคาไม่ถึงล้าน
ไม่ถึงล้าน โอ้โห
แล้วก็ถ้าเกิดคุณเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่
ครับ
คุณนนท์ก็ไม่ต่ำกว่าสี่แสน
โอ้โห
สี่แสนนี่บอกเลยนะครับ ไม่ใช่แบตของศูนย์ด้วย
แบตนอกอะพี่
ใช่ครับ
โอ้โห ถ้าถ้าศูนย์นี่คือเหยียบล้านได้ป่ะพี่
ใกล้เคียงครับ
ใกล้เคียง โอ้โห ขนาดตัว Panamera ไฮบริดเขาคันนั้นเขาก็ยังยกเครื่องออกเลยถูกป่ะพี่
ใช่ครับใช่เพราะว่าหลายคนนะครับเคยถามว่าทำไมบางคันค่าซ่อมแพงกว่า
อ่าครับ
ค่ารถมือสอง
ครับ
ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งครับการซ่อมอะครับเราซื้อเป็นชิ้น
ครับ
พอเราซื้อเป็นชิ้นปุ๊บอะไหล่แต่ละชิ้นเนี่ยครับมันมีราคาของมัน
อ่าครับพี่
อย่างเช่นประกันบางเจ้านะครับเอะอะไรก็เหมาเหมาเหมา
ครับ
บอกเลยครับอู่ประกันนะครับบางอู่นะครับบอกว่าเหมาได้ในราคานี้แต่ถามว่าคุณซื้อราคาอะไรยังไงก็ตอบไม่ได้เพราะบอกกันเลยครับ
ครับ อ่าครับผม
เดี๋ยวเรามาดูคลิปนะครับคุณจะเจอต้นตอของรถขโมยรถสวมทะเบียนลองดูว่าใครเป็นหัวโจกของจริงแล้วมาพิจารณากันดูครับ
อ่าครับ ครับผม อ่าเดี๋ยวผมดูภายในนิดนึงพี่ใหญ่ อ่านเพื่อนเดี๋ยวเรามาดูภายในเพิ่มนะว่าจะมีสเปคอะไรบ้างกับ สองเก้าหก จี ที บี คันนี้ เดี๋ยวผมไล่กันนะนี่ ถ้าเกิดเป็น Assetto ตรงนี้เขาจะเป็นคาร์บอนนะเพื่อนนะ เขียนว่า Assetto เลย
ใช่ครับ
แต่ว่านี่เป็น scuff plate เดิม Ferrari นะเพื่อนนะ ภายในคันนี้คือจะเป็นสีดำหมดเลยเนาะพี่ใหญ่เนาะ
ใช่ครับ
เป็นดำได้ดำด้วยนั้นเพื่อนนะปกติผมไม่ค่อยเจอนะนี่ปกติเราถ่ายเฟอร์รี่เราก็เจอดำได้แดงหรือว่าจะเป็น
ใช่ครับ
two-tone แดงเลยใช่ไหมทุกคน แต่ว่าคันนี้เขาจะเป็นดำหมดเลยเบาะดำธรรมดาที่ไม่ใช่ bucket นั้นเพื่อนนะเดินด้ายดำโลโก้หัวหมอนมีหมดนั้นเพื่อนนะแล้วก็เนี่ยให้ดูพวงมาลัยพวงมาลัยนี่คิดว่าเป็น option นั้นเพื่อนนะเป็นคาร์บอนแล้วก็มีไฟ red line ตรงนี้นะอันนี้ก็ค่อนข้างหลายแสนนั้นเพื่อนนะแล้วก็คอนโซลกลางเนี่ยที่เป็นคาร์บอนอันนี้เพิ่มเงินหมดเลยแล้วก็จะเป็นพวกฝั่งหน้าจอแดชบอร์ดตรงโน้นที่เป็นหน้าจอเป็นคาร์บอนเพิ่มเงินนะทุกคนนะแล้วก็ตรงเนี้ยกรอบแอร์เป็นไดคาร์บอนอันนี้ก็เพิ่มเงินนะเพื่อนนะก้าน paddle shift คาร์บอน option หมดเลยถูกป่ะพี่ใหญ่
ใช่ครับ
อ่า option หมดเบาะปรับไฟฟ้านั้นเพื่อนนะประมาณนี้อันนี้ถามต่อพี่ใหญ่แล้วอย่างคันนี้สกิดหน้ามานิดเดียวค่าซ่อมแพงไหมพี่
ประมาณแสนกว่าบาทครับ
อ๋อแสนกว่าบาทก็ถือว่าไม่แพงในรถเกรดนี้ถูกป่ะพี่
ใช่ครับใช่อย่างที่บอกครับว่าดีกว่าไปจ่ายประกันใช้ใช้ประกันเพราะว่าถ้าถึงมีประกันคุณจ่ายแสนกว่าบาท
อ่า อ่า อ่าครับ
เราต้องจ่ายประกันเบื้องต้นก่อนสองแสน
โอ้โห
ใช่ครับ
โอ้โหเพิ่งรู้เพิ่งรู้ครับผมแล้วคันนี้คาดว่าจะเสร็จประมาณกี่วันนะพี่
น่าจะมาอาทิตย์หนึ่งครับ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งโหก็ค่อนข้างเร็วนะพี่เนาะ
ใช่ครับ ก็ตามปกติครับ
อ่าครับผมถ้าเกิดคันนี้จริงๆเอาไปเข้าศูนย์นะประมาณกี่เดือนพี่
เออต้องแล้วแต่คิวครับ
อ่าครับผม
เพราะอย่างที่บอกครับว่าอย่างศูนย์โชว์รูมเนี่ยครับบางที่ก็จะเร็วอย่างคาริโน่งานก็ไม่ได้ช้านะครับบอกเลยว่าคาริโน่งานค่อนข้างดี
อ่าครับ อ่าครับ อ่าครับผม
แต่ว่าบางทีซุปเปอร์คาร์บางเจ้าอะครับรถค่อนข้างเยอะครับ
ครับ ครับผม
เลยทำให้รถไหลมาที่นี่ค่อนข้างพอสมควรเลย
อ๋อครับเอ้ยผมถามเพิ่มนะพี่พี่ก็ใช้เฟอร์รี่ค่า maintenance แพงไหม
เออปีหนึ่งก็อยู่ประมาณหมื่นกว่าบาท
มันอุ้ยไม่แพงเลยเหรอ
ไม่เกินสองหมื่นนะครับ
โอ้ราคาถือว่าใช้ได้นะ
ก็ มาเปลี่ยนแค่น้ำมันเครื่องไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะครับ
อ่าครับผมครับผมโอเคได้เลยเดี๋ยวพี่ใหญ่ฝากช่องทางการติดต่อแล้วก็ฝากธุรกิจใหม่หน่อยพี่
ตอนนี้นะครับเราเปิดธุรกิจใหม่อีกหนึ่งธุรกิจนะครับเป็นธุรกิจเกี่ยวกับกับการศึกษานะครับ
อ่าครับ ครับ
ปกติพี่จะเห็นพี่ใหญ่ซ่อมรถอย่างเดียวนะครับ
ครับ
วันนี้เนี่ยเรามีการเปิดธุรกิจซ่อมการศึกษาให้กับบุคคลที่ไม่มีโอกาสได้เรียนปริญญาตรีนะครับบางคนจบม
ครับ ครับ
สาม อยากจบเร็วบางคนจบม
ครับ
หก ไม่มีที่เรียนต่อ
ครับ
หรือบางคนเรียนต่อแล้วไม่จบนะครับ
ครับ
เราเปิด Fast Learn เพื่อที่จะดูแลและที่สำคัญที่สุดก็คือวันนี้เรามี อาจารย์รุ่นใหม่นะครับที่ชำนาญเรื่องวิชาการแล้วก็จบเกียรตินิยมทางด้านนี้มาไม่เหมือนกับบางที่ที่คุยว่ามีบัณฑิตจบมาเยอะนะครับแต่วันนี้คุณก็คือรถเก่าล้าสมัยหลักสูตรที่คุณเรียนคุณเอามาสอนคุณจบมา
อ่าครับ อ่าครับ อ่าครับ
ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่แล้ว
ครับ
รัฐศาสตร์บอกก็เลยครับเป็นหลักสูตรที่อิงกับการเมืองและที่สำคัญที่สุดก็คือต้องอัปเดตจะเลือกที่เรียนดูสถานที่เรียนนะครับดูอาจารย์ดูประสบการณ์นะครับสำคัญที่สุดก็คือเลือกสิ่งที่เป็นปัจจุบันยังไงก็ฝาก
อ่าครับ โอเค
Fast Learn นะครับ
โอเควันนี้ขอบคุณมากครับพี่ใหญ่ขอบคุณมากครับนี่นั้นเพื่อนคลิปนี้พามารีวิวเจ้า
ขอบคุณครับ
Ferrari สองเก้าหก GTB นั้นเพื่อนนะเป็นไงคันนี้ซ่อมเสร็จเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูแล้วกันเพื่อนนะประมาณนี้ก็เอาเป็นว่าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะกดไลค์กดแชร์ด้วยคลิปหน้าจะไปถ่ายรถรุ่นอะไรก็กดติดตามกันมาได้นะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย
It's what you do to me. I'm wrapped around your finger and I can't stop.